สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot เหมือนเคยนะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเสมอมา แล้วก็เขียนคอมเมนต์ดีๆมานะคะ ขอบคุณมากจริงๆ มันเป็นพลังงานรวมนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่าน หรือถ้าตรงก็ขอให้คุณรับไปแต่พลังงานบวกๆดีๆนะคะ อย่าเครียด อย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่าเราอ่านเราต้องการให้คุณมีความสุขเนาะ เราอ่านตามไพ่ที่เปิดมานะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานท่านนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงาน ขออนุญาตครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาท่านและครูบาอาจารย์เราช่วยเปิดดวงด้วยนะคะ เรามีคอนเทนต์ว่า เรามาไขความลับของคนที่คุณดิวอยู่ว่าเขามีความลับอะไรกับคุณไหมนะคะ ช่วยให้ไพ่บอกทีนะคะ ราชินีดาบ ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ อันนี้พลังงานของผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ราชาดาบ ธาตุลม เอ่อ อัศวินดาบขอโทษค่ะ ธาตุลม มิถุนตุลกุม ธาตุลมขึ้นทั้งสองใบเลย อัศวินเหรียญ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ราชาคทานะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Strength ลัคนาราศีสิงห์นะคะ The Strength ถ้าลัคนาราศีไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามารับฟังรับชมเรื่องราวเอานะคะ อย่างที่เราบอกแหละ ถ้าตรงในสิ่งที่ดีๆก็รับไปเนาะ ถ้าสิ่งใดเครียดก็ปลดปล่อยมันนะคะ เก้าถ้วยธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกค่ะ มีธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ดินน้ำลมไฟ ครบทั้งสี่ธาตุนะคะ เราดูแล้วพลังงานของคนที่คุณดิวอยู่น่ะ เขาเป็นคนที่นิสัยเป็นคนพูดตรงนะคะ แต่บางครั้งก็นิสัยทำตัวเหมือนเด็กๆ แต่ถ้าเขารับปากแล้วเขาก็จะทำตามสัญญานะคะ เป็นคนค่อนข้างที่ว่าอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะ นิสัยชอบเอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนมีอีโก้ดื้อรั้นนะคะ แล้วเขาก็เหมือนเป็นคนที่ชอบทำงาน ชอบความอิสระ ชอบรัก คือรักความสบายอะนะคะ เขามีการ เนี่ยเดินทางในการทำงาน เพราะว่ามีอัศวิน เหรียญมีมีอัศวิน ถือเหรียญเนี่ยค่ะเขาอยากกลับมามามอบความสำเร็จมามอบความสุขให้คุณ แต่เราดูแล้วเขาค่อนข้างจะกลัวคุณนะ เพราะคุณเป็นราชินีดาบคุณตั้งดาบไว้เลยเนี่ย เพราะว่าแสดงว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรไว้ ไม่ดีกับคุณทำให้คุณโกรธโมโห ถึงขั้นที่ว่าคุณจริงจัง กับสถานการณ์นี้คือไม่เล่น แต่เขาอ่ะอาจจะเป็นคนชอบทำอะไรเล่นๆ เพราะว่าเป็น จริงแล้วมันก็แววเป็นแบบนิสัยคล้ายกันพูดตรงพูดจริงทำจริง แต่ เป็นคนถ้าโมโหแล้วก็ปากหนักปากแรงนะคะ เหมือนกัน ทั้งคู่ ตอนนี้เขาก็กล้ากลัวๆเหมือนม้าตัวนี้ค่อยๆย่องจะกลับมาในความสัมพันธ์ จะทำยังไงดีคุณหายโกรธหรือยัง อยากกลับมามอบความสัมพันธ์ที่ดีให้คุณยังมี passion ต่อคุณอยากไปต่อ แต่เขามีอีโก้ ตัวตนของเขา นะคะ เขาต้อง ปล่อยวางลักษณะนิสัยที่ไม่ดีของเขาน่ะ ไป แล้วเขาก็จะถึงจะกลับมาหาคุณได้ เขาต้องไปปรับปรุงตัวเองก่อน ในด้านอีโก้นะคะ แต่ดูแล้วเขายอมคุณนะคะ ถึงเขาจะเป็นคนที่มีอีโก้แต่เขาก็ยอมคุณ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เห็นไหมกอดสิงโตสามารถลูบหัวสิงโตได้ ตอนนี้เขาก็มีความสุขในการทำงานของเขา หน้าที่การงานของเขาก็เจริญงอกงามเติบโตอ่ะ คือ เขาประสบความสำเร็จนะ ด้านการงานหรือถ้าด้านธุรกิจ ตอนนี้เขาก็มีความที่ประสบความสำเร็จก้าวหน้า นะคะ เราจะถามไพ่ต่อนะคะว่าเขามีความลับอะไรกับคุณไหมในระหว่างที่ ห่างไกลกันนะไม่ได้คุยไม่ได้ดีลกันไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เพราะเราดูแล้วเป็นพลังงานที่ว่า ไม่ได้ติดต่อกันแล้วอะนะคะ ถามว่าเขามีอะไรปิดบังบ้างไหมคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกทีนะ The Death นะคะ แปดดาบ ห้าคทา สิบดาบ เจอไฮโลเฟน เจ็ดถ้วย มันมี The Death ขึ้นนะคะ แสดงว่าความรักความสัมพันธ์นี้อย่างที่เราบอกมันมีการจบลงกันนะคะ ตัดจบกันไปนะ แต่เราดูแล้วเขาก็ยังเศร้ายังเสียใจอยู่เนี่ย อยู่ในมีดดาบรอบล้อมรอบ คือยังไม่ได้ออกไปไหน ยังมีความเจ็บปวดเสียใจ เจ็บปวดในการกระทำของตนเองที่เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ ตอนนี้เขาอยากกลับมาเนี่ย เอาเหรียญมามอบให้อัศวินเหรียญมามอบให้อยากยื้ออยากรั้งคุณไว้ ยังไม่อยาก ยังไม่อยากให้เขาให้คุณไปจากเขาอะนะคะ เขายังมี passion ต่อคุณเนี่ย ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาเจ็บ อาจจะเครียดกับความสัมพันธ์ก็ได้ เครียดในการกระทำของตนเอง เครียดที่ว่าตัวเองเป็นคนมีอีโก้สูง ไม่เคยยอมใคร ไม่เคยง้อใคร แต่พอมาเจอคุณขึ้นแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เล่นน่ะนะ คือเขาเป็นแบบอัศวินดาบ อาจจะนิสัยเหมือนเด็กๆ ทำเป็นว่าตัดขาดตัดจบกับคุณได้ แต่จริงๆแล้วก็ตัดขาดไม่ได้ แต่คุณน่ะเอาจริง เพราะเราดูแล้วคุณเป็นราชินีดาบ คือพูดจริงทำจริงนะคะ ไม่เล่น ถ้าจบก็คือจบนะคะ สำหรับคุณน่ะ ถ้าจบก็คือจบ แต่สำหรับเขาเห็นไหม อัศวินถือดาบนะ ก็อยากจบ แต่ดูไพ่ใบข้างล่างสิคะ ยืนเสียใจยืนทุกข์จมกองทุกข์อยู่ในมิดดาบล้อมรอบ สามารถเดินออกมาได้นะคะ จากกรงล้อดาบอันเนี้ย แต่ก็ไม่เดินออก เพราะอะไร เพราะว่าเขายังมี passion ต่อคุณ ยังอยากไปต่อ อยากยื้อคุณเอาไว้ อยากรั้งคุณเอาไว้นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เลยไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ มันมีไพ่ The Hierophant ขึ้นมา ขอพรให้คุณใจอ่อนนะคะ เขาก็มีตัวเลือกเข้ามานะคะ เพราะมันมีไพ่เจ็ดถ้วย มันก็มีตัวเลือกเข้ามา แต่เขาก็ดูแล้วเขาก็ยังไม่ได้เลือกใครนะ ขอขยายไพ่สิบดาบหน่อยค่ะ ว่าทำไมเราจะขยายให้ตรงนี้นะ ว่าตอนนี้เขาเป็นอะไรยังไงคะ ถึงมีไพ่สิบดาบขึ้นมาช่วยขยายให้หน่อยค่ะสองเหรียญนะคะ อัศวินถ้วย สามถ้วย ขออีกหนึ่งใบค่ะ สามดาบ แสดงว่าเขาเป็น สองเหรียญคือเขาจะกลับวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณนะเนี่ย เขายังไม่ยอมเดินออกไปจากชีวิตคุณ นะคะยังวนเวียนอยู่กับชีวิตคุณน่ะ ไม่ยอมไปไหน แล้วก็ จะกลับมานะจากอัศวินดาบจะมากลายเป็นอัศวินถ้วยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะวางอีโก้ตัวเอง แล้วมันมีไพ่สามถ้วยขึ้นมาสามถ้วยนี่มันก็เป็นไพ่ที่เป็นความรักที่เขารักคุณนะรักคุณมาก แล้วก็ไพ่สามดาบ เขาอาจจะตอนนี้มีความรู้สึกว่าอกหักผิดหวังเสียใจ ในความรัก ในการกระทำที่ผ่านมานะคะเราดูแล้วบุคคลคนนี้เขารักคุณรักคุณมากแต่อาจจะมีอีโก้ในตัวตนที่ ไม่สามารถจะ วางลงได้อะนะแต่เราดูแล้วเขาก็ยอมคุณแล้วมันมีไพ่ The Death ขึ้นมามันอาจจะจบจบแต่ Death อันนี้คือมันมันไม่ใช่จบแล้วมันพังนะคะ มันไม่ได้มี เห็นไหมคนคนนี้ผีตนเนี้ยยืนก้มหน้าแสดงว่ายอม ยอมสู้ฮกต่อคุณ ยอมเธอทุกอย่าง นะคะเพราะอะไรเพราะเขารักคุณนะ เขาอาจจะรอให้คุณให้อภัยก็ได้เพราะว่า มันมีไพ่พระขึ้นมานะคะ The Hierophant มีไพ่พระขึ้นมา อาจจะมาขอโอกาส โอเคแล้วจะมี อะไรต่อคะเขามีความลับอะไรกับคุณอีกไหมขอให้ไพ่ช่วยบอกที Justice เนี่ย เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะ ถ้าเมื่อก่อนนี้เขาอาจจะไม่เคยให้ความยุติธรรมในด้านความรักเอ่ยในความรักความสัมพันธ์ก็ได้คุณอาจจะทำงานฝ่ายเดียวหรือคุณอาจจะมอบความรักให้เขา มากกว่าที่เขา ให้คุณ หรือที่ผ่านมาเนี่ย เขาอาจจะเห็นคุณเป็นตัวเลือกนะคะ ดึงคนบุคคลที่สามเข้ามาทำให้คุณอกหักเสียใจก็ได้ นะคะแล้วตอนนี้คุณก็เลยตัดสินใจหันกลับมารักตัวเองเดินออกมาจากสถานการณ์แบบนั้น มันไม่มีความสุขหรอกค่ะคุณถ้ามันอยู่ตกในกรณีรักสามเศร้าเราสามคนนะนะ ถ้าคุณเจอคนรักแบบเนี้ยดีลกับคนแบบเนี้ยคุณต้องตัดใจนะคะ มันไม่มีประโยชน์จริงๆนะคะเพื่อน เรารู้ว่ามันเจ็บมันอาจจะทำยากมันอาจจะทุกข์ช่วงแรกอะแต่เราหันกลับมามองเราหันกลับมารักตัวเราเองหันกลับมาทำงานหรือทำอะไรที่คุณรักที่คุณมีความสุข แล้วกาลเวลามันก็จะช่วยผ่อนคลายมันก็จะช่วยคลายความรู้สึก คุณก็จะจะกลายเป็นว่าขอบคุณเขานะที่มาทำให้รู้จักคำว่ารักขอบคุณนะ ที่ให้รู้จักคำว่าเอ่อ เจ็บปวดหรือการใช้ชีวิตใช่ไหมคะมันไม่มี ราบรื่นหรอกทุกคนทุกคนอ่ะเกิดบนโลกใบนี้มันมีความทุกข์กันทุกคนแหละค่ะ ไม่ว่ายากดีมีจนรวย สวยหล่อหรือไม่สวยหรือไม่หล่อทุกคนมีความทุกข์หมดนะคะจะมากหรือจะน้อยด้านความรักก็เหมือนกันถ้าเราดูเรามองเห็นบุคคลอื่นเราหันย้อนกลับไปดูบางคนก็อาจจะดูครอบครัวเขามีความสุขแต่เราไม่ได้ไปใช้ชีวิตกับเขาใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้หรอกว่าสุขจริงหรือไม่มันก็ต้องมีช่วงที่ว่าทุกข์จริงไหมคะ ถ้าตอนนี้เราได้รับได้เจอบทเรียนกับคน ถ้าเขาดี ดีกับเราหมายถึงคนที่คุณดิวอยู่ แล้วเขาปรับตัวนะคะหันกลับมารักคุณจริงจัง เหมือนตามที่ไพ่เปิดอ่ะขอโอกาสคุณอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณตัดสินใจนะคะที่เราดูออกมาถ้าเขาปรับตัวได้จริงดีจริง ก็ พิจารณาเอานะคะแต่ถ้าสถานการณ์ที่ว่าไม่สามารถ ไปกันต่อได้แล้วอ่ะนะ ถือว่า หมดเวรหมดกรรมต่อกันจบสิ้นกัน ก็ให้คุณกลับมารักตัวเองนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องไปต่อ ก็ได้นะคะแต่เราอยากให้คุณหันกลับมารักตัวเองเนาะ แล้วยังไงคะเขาต้องการจะให้ความยุติธรรมในด้านความรักนี้แล้วเขาจะทำยังไงอีกคะขอไพ่ช่วยบอกที Page of Wands หกเหรียญ เก้าดาบ The Fool ไพ่ตบท้าย จริงๆเหรอคะเขาต้องการกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะเขาอยากให้คุณให้อภัยนะอยากมีการเริ่มต้นใหม่กับคุณ คือถ้าเหตุการณ์เลวร้ายที่มันผ่านไปแล้วน่ะ มันจบไปแล้วอะนะคะ เพราะมันมีไพ่เดทขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ไพ่เก้าดาบไพ่สิบดาบแสดงว่าถ้าเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาเจ็บปวดทรมาน เขาเสียใจในการกระทำที่ผ่านมาเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ เขาต้องการให้คุณให้โอกาสเขาถึงเขามีตัวเลือกแต่เขาก็ไม่สามารถเปิดตามองใครได้เลยเนี่ยเพราะดูแล้วเขารักคุณคนเดียวคุณอาจจะเป็นคนดีที่สุดสำหรับเขาก็ได้นะคะ แล้วทำไมตอนอยู่ไม่รักษากันไว้ดีๆเนาะแต่พอเวลา ไปแล้ว หรือว่าถอดใจแล้วหรือว่าห่างออกมาแล้วถึงกลับมาคิดได้ เนี่ยแหละค่ะ เขาถึงบอกว่าความรักเราถึงไม่อยากให้ เพื่อนที่มารับฟังรับชมมีความทุกข์ไง โอเคนะคะแล้วยังไงต่อคะขอไพ่ช่วยสื่อหน่อย ว่ามีโอกาสจะได้สมหวังไหม เก้าเหรียญ The Empress ราชาถ้วย ห้าเหรียญ The Magician ขออีกหนึ่งใบค่ะ ไพ่ขึ้นมาสวยนะ ราชินีเหรียญ เขาถ้าคุณกับเขาเนี่ยอยู่กันนะ เป็นคู่ที่สมพงษ์กันนะคะ สนับสนุนกันนะอยู่ด้วยกันแล้วรวย คือมีเราดูแล้วมันจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ มีความสุขนะคะ เพราะว่ามีไพ่ The Empress ขึ้นมาเป็นเป็นไพ่ Major Arcana หลายใบเลยที่ขึ้นมาน่ะนะในสำรับนี้ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนั่นแหละ มีราชินีเหรียญเป็นคนที่ช้าๆแต่มั่นคง ถ้าเขากลับมาแล้วอ่ะ เขาจะเอาความรักที่มั่นคงมามอบให้คุณดูแล้วเขาเขาขาดคุณอ่ะ ถึงห้าเหรียญน่ะ เขามีความรู้สึกเหน็บหนาวเสียใจ ไม่สามารถมีใครเติมเต็มให้เขาได้ บุคคลคนนี้เป็นคนค่อนข้างเก่งนะคะ เก่งฉลาด ทุกอย่างแต่ตกทางด้านความสัมพันธ์เนาะ สรุปแล้วเขาอาจจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ แต่คุณจะให้โอกาสเขาไหม อันนี้ก็แล้วแต่กรณีบุคคลไปนะ แต่เราดูแล้วคุณสองคนนะเป็นคู่ที่สมพงษ์กันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วดวงเกื้อหนุนกัน ทำให้ฐานะมั่นคง การงานไปได้ราบรื่น ธุรกิจก็ไปด้วยสวย ถ้าเขากลับมาครั้งนี้น่ะเป็นไพ่ Justice เขาจะให้คุณอาจจะขอคุณแต่งงานเลยก็ได้ หรือขอมาอยู่ด้วยกัน หรือว่ามั่นหมายกันก็ได้นะคะ เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟน จากคนรู้จักเป็นคนรู้ใจก็ได้นะคะ โอเคแล้วไพ่ Oracle นะคะ บทสรุปนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ ให้คุณนะคะ ดูทุกอย่างเป็นบทเรียนเป็นข้อทดสอบในระหว่างความรักระหว่างคุณสองคนนะ ที่เคยอกหักเสียใจผิดหวังต่อกันและกันมานะคะ มันขึ้นมาทีเดียวสองใบเลยนะคะ พร้อมกันไพ่เขาขึ้นมาพร้อมกันเลย คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผยนะคะ ไม่ว่าคุณมีไขข้องปัญหาใดๆนะคะ บุคคลคนนี้เป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวงนะ ถ้าเขากลับมานะ เขาก็จะแบบผูกมัดคุณเลยแหละ อาจจะขอคุณแต่งงาน ขอคุณอยู่ด้วย เพราะดูแล้วเขาเป็นคนที่เขาอาจจะเคยอกหักผิดหวังในด้านความรักความสัมพันธ์เก่าๆของเขามาก็ได้นะคะ ถือซะว่าความรักความสัมพันธ์นี้เป็นข้อทดสอบของจักรวาลว่าคุณสองคนน่ะรักกันไหม ถ้าก่อนที่จะได้ใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ มันเป็นข้อทดสอบเนาะ อย่างที่เราบอกถ้าเขากลับมาเขาก็หวงคุณ เขาหวงคุณมากที่สุด เขาจะไม่แบ่งปัน คือจะจะไม่ให้คุณคละสายตาเขาเลยอะนะ แล้วความจริงทุกอย่างจะถูกเปิดเผย ถ้าคุณต้องการจะได้รับรู้ความจริงใดๆ ก็แล้วแต่ในด้านความรักความสัมพันธ์เนี้ย คุณก็จะได้รับรู้ เขาจะมาพูดมาบอกมาอธิบายให้คุณทุกอย่างตามที่คุณต้องการ โอเค เราขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้คุณรับไว้แต่สิ่งดีๆนะ เราขอให้เกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันตลอดไปนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย